วันนี้เรามาผัดเปรี้ยวหวานอร่อยๆทานกันค่ะ กับผักที่ครบเครื่องแบบแน่นๆ สูตรนี้อร่อยเข้มข้น พอเตรียมวัตถุดิบเสร็จก็มาเตรียมน้ำซอสผัดกันค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่มาก ดูตามคลิปได้เลยค่ะ อัตราส่วนผสมก็ขึ้นอยู่ที่วัตถุดิบของแต่ละคน ว่าผัดมากน้อยแค่ไหนเราสามารถปรับได้ตามส่วนค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันนำกระเทียมสับลงมาผัดให้หอม พอกระเทียมสุกหอมนำหมูลงมาผัดให้สุก หมูลมใช้เป็นหมูสามชั้นติดมันนิดๆ แบบนี้จะอร่อยค่ะ พอผัดจนหมูสุกแล้วนำซอสที่เราเตรียมไว้ลงมาผัด แล้วนำสับปะรดลงมาผัดกับหมูก่อน สับปะรดจะช่วยให้หมูนุ่ม ผัดสัก 2-3 นาที แล้วชิมรสตามชอบ พอรสถูกปากเราแล้วนำผักส่วนต่างๆ ลงมาผัด เน้นที่สุกยากก่อน เช่นพริกหวาน หอมหัวใหญ่ แครอท และต้นหอมเกาหลี แล้วผัดต่ออีก 2-3 นาที ก็นำมะเขือเทศลงมาผัด ผัดต่อพอมะเขือเทศสลบ สีสันน่าทานมากๆ แล้วปิดท้ายด้วยใบต้นหอมและถั่ว แค่นี้เราก็จะได้ผัดเปรี้ยวหวานที่ครบเครื่องอร่อยมากๆ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย